ครับ สวัสดีครับ ผมณพล THAIJOON นะครับ วันนี้จะมาแนะนำเกี่ยวกับการเกี่ยวปลายางใส่หัวจิกแบบต่างๆนะครับ ว่ามันจะเกี่ยวประมาณไหน ตัดสั้นตัดยาวยังไงนะครับ เดี๋ยวผมก็จะมาสาธิตให้ดูครับว่าจะเกี่ยวประมาณไหนฮะ ครับ อันนี้ก็สีแท็กซี่ครับ ขั้นตอนแรกเราก็ต้องทาบทาบไปที่ตัวเบ็ดก่อนครับ ว่าจะเราอยากให้มันโผล่ประมาณไหนครับ ตัดสั้นตัดยาว อันนี้หัว สามจุดห้า ของค่ายนี่แน่นะครับ กระดิ่งนี่แน่ ครับ กระโดงหลังนี่เอาไว้ เหมือนกะระยะมันครับ ว่าเราต้องการจะโผล่ตัวเบ็ดที่ตำแหน่งไหนฮะ ถ้าสำหรับเพื่อนๆที่มือใหม่หรือ หรือยังไม่ชำนาญนะครับ ก็มาร์กไว้หรือว่าเอากรรไกรเล็มนะก็ได้ครับ ว่าจะให้มันโผล่ตรงไหนฮะ ถ้าอย่างผมไม่รู้เงี้ยผมก็ เราก็วัดทาบดูก่อนนะ ฮะก็ประมาณนี้ฮะ เกี่ยวก็ ครับเล็งเล็งให้มันกลางตัวครับ นะฮะเราก็ให้มันโผล่เหนือเหนือคีบมัน พยายามครั้งเดียวครับ มันจะแน่นดี ครับ ก็อันนี้อันนี้ตัวตัวแรกนะครับ แล้วก็ ทีนี้มาลองค่ายหัวจิกห้ากรัม อันนี้ของห้ากรัมของทากุระนะครับ ถ้าถ้ารุ่นที่มีแบบ เข็มเข็มไว้แทงกระเหยื่ออย่างเงี้ย ส่วนมากนะครับ เวลาผมใช้อ่ะผมจะตัดออก เพราะว่า เมื่อเวลา เมื่อเวลาปลาปลามันกินนะครับ ปลามันบิดตัว ไอ้ส่วนเนี้ย มันจะทำให้ปลายางขาดง่ายฉีกง่ายครับ ส่วนผมจะตัดออกส่วนส่วนใหญ่เลยนะฮะ บางคนก็ถ้าไม่ชอบตัดก็ไม่ไม่เป็นไรครับ มันเป็นเขาเรียกอะไรความความ ความคิดของส่วนบุคคลนะครับ แต่ว่าถ้าถ้าตัดแล้วปลายางมันก็จะอยู่ได้นานครับ มันก็ก็จะไม่ค่อยขาด ตัดออกนะครับ มันก็จะแบบโล่งๆประมาณนี้ครับ อันนี้หัวหัวห้ากรัมครับ ทากุระเบ็ด เบ็ดแดง ส่วนมากนะครับ หัวห้ากรัมทากุระเนี่ยของผมใช้อ่ะผมจะไม่ไม่ค่อยตัดปลายางออกเลยนะฮะ เพราะว่า ระยะก้านกับตำแหน่งเหยื่อมันโอเค โอเคดีแล้วครับ เนี่ย อันนี้เราก็ทาบเหมือนเดิมครับ ทาบทาบระยะเหมือนเดิมว่าจะอยากให้มันโผล่ประมาณนี้ครับ มันก็ใกล้เคียงครับ โผล่หน้าหน้าคีบตรงนี้ครับ เกี่ยวครับ เล็งเล็งประมาณให้มันกลางตัว นะครับ มันลงไปตรงๆ อ่ะมันจะมีเส้นเส้น ของมันเส้นเส้นแบ่งครึ่งเหยื่อ เนี่ยครับมันก็จะประมาณนี้ครับ เราก็บีบบีบจัดทรงให้มันดีครับ มันก็ประมาณประมาณนี้ครับ บีบ เกี่ยวเกี่ยวลักษณะเหมือนประมาณนี้ครับให้ให้คมเบ็ดมันเปิดหน้าหน่อยเพื่อที่ว่าเวลาปลากัดมันจะติดติดได้ดีมากครับแบบนี้ อ่านี่นี่แบบที่สองครับนี่ทากุระหัวห้ากรัม ถ้า อันนี้ก็คือทากุระหัวสามกรัมครับก้านสั้น ก้านสั้นนี่ จะโบกแรงแรงกว่าก้านยาวครับเพราะว่าตำแหน่งพื้นที่ปลายางมันออก action ได้ดีฮะ เนี่ยครับ ถ้าถ้าเป็นตัวนี้นะครับผมจะตัดเงี่ยงด้านบนออกเพราะว่ามันทิ่มหลังปลายางแล้วมันขาดปลายางมันจะขาดฮะ ตัดออกครับ เนี่ยครับ ตัดออกก็ประมาณอย่างนี้ครับ อันนี้เราก็เทียบกับปลายางเหมือนเดิม อันนี้มันจะเป็นเบ็ดก้านสั้นครับปลายางเราก็ตัดให้มันเหมาะสมกับตัวเบ็ดนะครับไม่ไม่มีตายตัวบางคนชอบยาวชอบสั้นแล้วก็ก็ก็แล้วแต่เรานะครับ แต่ว่าถ้าให้มันพอดีตัวแล้วมันกอมันจะดีกว่า ถ้าบางทีใส่ไปเลยอย่างเงี้ยครับ เวลาปลากัดอ่ะมันก็จะไม่ค่อยโดนตัวเบ็ดอะครับมันก็จะงับพวกหางพวกอะไรมันก็จะไม่โดนตำแหน่งเบ็ด มันก็จะไม่ค่อยอยู่อะครับ อันนี้เราก็ทาบก่อนเหมือนเดิม หัวมันเป็นลักษณะเฉียงอย่างเงี้ยเราเราก็ตัดเฉียงนิดนึงครับ ก็ให้โผล่เนี่ยฮะเราเล็งตำแหน่งคีบอันนี้ดูยากเดี๋ยวผมเปลี่ยนเปลี่ยนตัวให้ อืมถ้าสีนี้มันจะเห็นชัดเจนนะครับ ก็ให้โผล่ประมาณกึ่งกลางคีบก็ได้ครับ อ่ะเดี๋ยวเราดูตำแหน่งวางก่อนอ่า ตัดเฉียงหน่อย ครับตัดตัดประมาณหน้าหน้าคีบมันครับ เทียบดู ถ้าเนี่ยถ้าถ้าเราเทียบกับคีบใช่ไหมครับถ้า ถ้าเรายังไม่มั่นใจว่าจะเกี่ยวแล้วมันตรงไม่ตรงเราเราก็เล็มตำแหน่งให้ที่อยากให้มันออกครับเล็มนิดนึง ไอ้คีบหลังเนี่ยมันเหมือนว่าเป็นจุด mark mark ในการเกี่ยวปลายางครับไม่ไม่มีผลกับ action ครับตัดออกก็ได้ฮะ เนี่ยครับ เดี๋ยวโผล่ประมาณหน้าหน้าหน้าคีบนิดนึง เกี่ยวก็กลางตัวเหมือนเดิมครับ โผล่โผล่แนวกลางครับ อันนี้สั้นสั้นไปนิดหนึ่ง ขยับหน่อย เนี่ยครับมันก็จะประมาณนี้ครับ ครับ ก่อนตกแล้วก็ทากาวตำแหน่งด้านด้านหัวมันนิดนึงครับ นี่ครับ อันนี้ ถัดมาก็เป็นก้านยาวดูบ้างครับอันนี้อันนี้น่าจะ สามจุดห้ากรัมครับ นะแต่เบ็ดตัวเบ็ดเป็นก้านยาว อันนี้อ่าลอง ลองสีเขียวนี่มั้งก็ได้ ตัวนี้ก้านยาวครับเราก็จะตัดนิดเดียวตัดไม่เยอะมากครับ การตัดนี่ <laughs> ไม่ตายตัวครับบางบางบ่อก็ชอบกินสั้นบางบ่อก็ชอบกินยาวครับ แต่ว่าเราตัดให้มันเหมาะสมกับตัวเบ็ด ดีที่สุดนะครับ เนี่ยกะระยะมันเหมือนเดิมครับ ก็ เกี่ยวให้มันกลางตัวนะ การการยาวมันจะเกี่ยวยากกว่าครับ เนี่ย เนี่ยให้หน้าหน้ามันเปิดนิดนึงมันจะพอดี เนี่ยประมาณนี้สวยงามครับ และก็และก็เดี๋ยวเกี่ยวให้ดูอีกตัวนึงครับอันนี้อันนี้เป็นค่ายของมิจัดนะครับอันนี้น่าจะหัว ห้ากรัมครับ อันนี้อันนี้ อันนี้ลองสีม่วงเลยก็ได้ครับ กะระยะเราเราก็วางทาบดูก่อนนะว่าว่าเราจะตัดประมาณไหนครับ นะครับ นะครับมิดจัดก็เหมือนกันนะครับถ้ามันมีเงี้ยงผมส่วนมากผมจะตัดออกฮะ นะฮะ เนี่ย เอ่ออันนี้หน้าหน้าหน้าตัวเบ็ดมันบิดนะครับแล้วก็แทงแทงไปให้ตรงนะดูดูลักษณะการการแทง ก็ให้โผล่แนวแกนกลางมันฮะ นะครับตอนตอนแทงแทงเข้าท้องเลยฮะ ต้องค่อยๆลูดมัน นะครับลูดแล้วก็จัดตำแหน่งมัน ถ้าถ้าเบ็ดมีแกนมันจะมันจะเกี่ยวยากหน่อยครับ โอเค ก็จะประมาณนี้ครับ เปิดเปิดหน้าเบ็ดเหมือนเดิมครับให้ให้มันออกมาเยอะหน่อยครับอย่างนี้ครับอย่างนี้ปลากัดทีเดียวติดง่ายมากครับ เนี่ยครับก็วางเทียบให้ดูอ่าประมาณประมาณอย่างนี้ครับ ตัดสั้นตัดยาวนี่แล้วแล้วแต่ชอบครับไม่ไม่ไม่ตายตัวครับ อยู่อยู่ที่ แต่ละคนครับ ลองไปปรับการเกี่ยวสำหรับเพื่อนที่ยังไม่ไม่ทราบข้อมูลการเกี่ยวว่าเกี่ยวยังไงเรา ก็ลองลองดูวิดีโอได้ครับ ก็ถ้ามันยังไม่เข้าใจอีกก็ลองทักมาคุยหรือหรือถ้าผมว่างผมก็จะคุยด้วยครับโทรโทรมาได้เลย <laughs> แต่ถ้าทำติดงานอยู่ผมก็ไม่ไม่สามารถคุยด้วยได้นะครับก็ประมาณนี้ครับ ส่วนงานในจอร์จเดี๋ยวผมทำอีกคลิปหนึ่งให้ดูครับว่ามันเกี่ยวยังไงมันใช้ลักษณะไหนฮะ โอเคครับสวัสดีครับ